สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟกันนะคะ เราจะเอาก้านกาแฟออกมาแล้วก็มาตักกาแฟจากในนี้ไปใส่ในนี้นะคะ อันนี้สามารถทำกาแฟได้สองช็อตคือสองแก้วนะคะ แล้วก็จะใช้ที่อัดกาแฟนะคะ มันจะหนักนิดนึง ก็อัดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ อัดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำเอามาใส่ตรงนี้นะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่าตรงกับล็อกหรือเปล่า แล้วก็เราก็กดตรงนี้นะคะ ให้ตรงนี้มันขึ้นสีเขียวค่ะ แดงแล้ว แล้วจากนั้นตรงนี้มันก็จะขึ้นสีเขียวค่ะ อ่าไม่ขึ้น
เอาค่ะ
เราใส่อันนี้ลงไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดตรงนี้ให้ตรงนี้มันขึ้นสีเขียว แล้วตรงนี้ขึ้นสีแดง ตรงนี้ขึ้นสีแดงแล้ว เดี๋ยวทีหลังมันก็จะขึ้นสีเขียวค่ะ แล้วรอสักพักนะคะ ขึ้นสีเขียวแล้วนะคะ แล้วก็จะมาหมุนตรงนี้ให้มันไปถึงตรงนี้นะคะ ช่วงนี้กาแฟมันจะกระเด็นนิดนึงนะคะ
หอมไหมคะ
หอมค่ะ ปิดนะคะ เอาลืม ต้องใช้อีกอันหนึ่ง นี่นะคะได้แล้วนะ
ทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ
ได้แล้วนะคะแก้วหนึ่ง
ของใครคะเนี่ย
ของแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ กินกาแฟหอมๆทุกวันเลย